โอเค มา ทำไมภาพมันส่งออกเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดวะ ทดสอบกับคอมเก่าภาพ smooth มากกว่าเล่นคนเดียวพอเล่นเป็นแบบแชมเปี้ยนภาพกระตุกแต่พอมาเล่นเป็นแบบ multiplayer แล้ว ปรับต่ำสุดหมดอะลื่น จัดว่าดีดีเลยทีเดียว เฟรมน่าจะได้ถึงเกือบ20 เฟรมอะ ไม่ถึงกับน่าเกลียดอะเล่นได้ แต่ว่าภาพมันไม่สวยมันต้องตาไวๆเพราะว่าต้องแยกแยะคนกับสิ่งของให้ออก แต่ตอนนี้ มันจะมีปัญหาตรงที่แยกแยะฝ่ายเดียวกันกับฝ่ายตรงข้ามต้องดูตาเรดาร์ให้ดีว่าสีส้มเข้ามาหรือยัง สีส้มเข้ามาเราต้องรีบ ดูเรดาร์ให้ดีสำคัญที่เรดาร์เลยล่ะ เพราะว่าภาพอะเราอาจจะมืดๆมัวๆเพราะไม่ได้ปรับ high เพราะฉะนั้นเรดาร์เนี่ยถ้าเห็นส้มๆเข้ามาจะรู้ตำแหน่งศัตรูจะค่อนข้างง่ายอย่างเงี้ยส้มๆโผล่แปลว่าเจอศัตรูแล้ว อย่างน้อยอ่ะประสาทกระสุนเข้าไปเยอะ ไฟเลนโฮ โอเค หวังว่าน่าจะ stream ได้นะ อยากจะเก็บภาพเอาไว้ดูว่าคอมเก่ามันก็เล่นได้นะ ลื่นด้วยแต่ว่าหาเซิร์ฟเวอร์จอยยากมากเลยอ่ะต้องกด Quick Match อ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าเกิดเราไม่มี add รายชื่อเพื่อนเนี่ยเราจะเข้าบางเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้หรือยังไงมันบอกว่าให้เราจอยผ่านสั่งชื่อเพื่อนเข้ามา ไปทาง remote friend list เข้ามา มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ปิดหรือยังไงไม่รู้เพราะเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันในส่วนของ multiplayer อ่ะ ก็เลยไม่เข้าใจว่าเซิร์ฟเวอร์บางอย่างที่ไปอยู่ทางเวียดนามกับทางสิงคโปร์ที่มัน ping น้อยๆแบบพวก 60-90 ping อ่ะ เราเข้าไม่ได้เลยอ่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า พอกด Quick Match ก็ไปเข้าได้แต่มันไม่รู้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของใครเนี่ยหรือมันมีทั้งเซิร์ฟเวอร์ทางการกับเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว ก็ไม่รู้นะพอกดจากหน้าเว็บที่มัน search หารายชื่อของเซิร์ฟเวอร์แล้วอ่ะ เจอจริงแต่มันเข้าไม่ได้อ่ะข้างหน้ามีศัตรูเดี๋ยว เสียงสะใจมากอ่ะ ลำโพงไอใช้หูฟัง 5.1 อ่ะ เสียงแม่งเหมือนอยู่ในสนามรบจริงเลยอ่ะโอ้โหกระโดดไม่ข้ามกระโดดหลบ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันแอบอยู่ไหนเนี่ย ไม่ให้ดูศัตรูด้วย แต่ขอลอง recon หน่อยดิไม่เคยเล่น recon เลยอ่ะปืนจะดีกว่าไหม นะ โอ้ Recon นี่เป็น โอ้ปืนไฮโซ เดี๋ยวนะ กระสุนไม่ auto ทีละนัด มีอะไรบ้าง Recon ขอดูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะมันคืออะไรวะ ว้าว เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีเครื่องดาวเทียมด้วยคืออะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นเอาไว้ก่อกวนสัญญาณวิทยุฝ่ายตรงข้ามเหรอ อ้าวใช้แล้วเดินไม่ได้ อ๋อหมายถึงว่าไม่ให้เรดาร์ศัตรูแบบว่าไม่เห็นตัวเรางี้เหรอ อ้าวไปติดกดพิมพ์ทั้งนั้นอ่ะหรือเปล่า อ้าวแล้วไอ้ข้างบนจะทำยังไงอ่ะ ออกไงอ่ะ ชิบงแล้วไปกดโดนอะไรเข้าไปวะเนี่ยกลายเป็นพิมพ์ สวยเลยไปกดโดนอะไรไม่รู้อ่ะกำลังไปได้สวยเลย broadcast ก็ได้แต่ดันไปกดโดนปุ่มพิมพ์ แล้วจะออกจากเมนูนี้ยังไงอ่ะ มาใครก็ได้มาฆ่าฉันที ทำไงเนี่ย อ้าวชิปแล้ว มือเจ้ากรรมไปกดโดนมาเนี่ย แล้วเขาจะเอา command ออกไปยังไงอ่ะ เพิ่งเล่นครั้งแรกครับก็เลยยังโง่ๆอยู่ นะ ไปกดโดนอะไรไม่รู้อ่ะ escape ก็ไม่ได้อ่ะ
Be advised, we spotted a hostile sniper.
ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงถึงจะเอาคอนโซลนี้ออกไปได้ อย่างนี้ต้องรอจนกว่าจะตายหรือยังไงเนี่ย ไม่เป็นไร ในเมื่อมันไม่บอกเราเราแม่งทุกปุ่มเลยก็ได้ escape ไม่ได้ไงเข้าเมนู option ไม่ได้ <laughs> จะหาว่าโง่ก็ได้นะแต่ว่าครั้งแรกไม่รู้อยู่กดไอ้วางดาวเทียมแล้วขึ้นเมนูคอนโซลคืออะไรไม่รู้ออกมา มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ มันกดแม่งทุกปุ่มก่อน ไม่รู้คืออะไรอ่ะแล้วไอ้คอนโซลนี่มันเรียกขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ แล้วทำเรียกขึ้นมาแล้วดียังไง <laughs> เรียกเข้ามามันยิงได้มันเดินไม่ได้อ่ะ เก็บก็ไม่ได้อะไรเนี่ย รู้แต่ว่าให้กด R reload มันเป็นบอกแต่ว่า อย่างอื่นมันไม่บอกอ่ะ เอาคอนโซลออกไปทีสิ <laughs> เอาออกไม่ได้เอาคอนโซลออกไม่ได้ แล้วมันก็บังจออย่างเงี้ย อุตส่าห์ทุกอย่างพร้อมทุกอย่างดีหมดแล้วอยู่อุปสรรคอะไรไม่รู้เกิดขึ้นมาเหมือนสวรรค์จะกลั่นแกล้งอ่ะมันมีไอ้หน้าคอนโซลอะไรขึ้นมาบังหน้าจอเนี่ย แล้วมันขีดขึ้นมาเองนะ ไม่รู้ปุ่มเอาเข้าออกด้วยเนี่ย แล้ว <laughs> มันให้พิมพ์อะอะไรไม่รู้ ตลกไหมอยู่มันขึ้นมาได้เองอะ แล้วมันเอากลับไปไม่ได้อะ แล้วต้องออกเกมอย่างเดียว โอเค ไอ้กดปิดก่อนมันคอนโซลมันออกไม่ได้เนี่ยไอ้ย่า ออกมาก่อน ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นข้อก่อน